สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Dr. Awe สถานีแห่งการเรียนรู้เพื่อการพัฒนาตนเองในด้านต่างๆนะคะ วันนี้ก็เป็นภารกิจในวันที่ 26 แล้วค่ะ สำหรับที่เรากำลังท้าทายตัวเองนะคะว่าเราจะสามารถ EQ ดีขึ้นได้ใน 31 วันหรือไม่นะคะ ภารกิจในวันนี้ค่ะ ถ้า ทำลงมือทำนะคะ ฟังด้วยความเข้าใจ แล้วลองลงมือทำ แล้วทำให้เป็นนิสัยนะคะ ซึ่งนิสัยนี้จะดีมากนะคะ มันจะช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับผู้อื่นเลยค่ะ คน EQ ดีก็ไม่ใช่แค่อารมณ์ดีอย่างเดียวนะคะ คนที่มีความฉลาดทางอารมณ์จะประสบความสำเร็จในชีวิตเพิ่มมากขึ้น จะมีความสุขเพิ่มมากขึ้น เพราะว่ามีสัมพันธภาพที่ดีกับคนอื่นนะคะ แล้วก็เป็นคนที่เก่งด้วยนะคะทีนี้วันนี้ค่ะ เราก็จะมาฝึกการสื่อสารเชิงบวกนะคะ โดยที่เราจะเน้นการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น แล้วเราก็จะมาฝึกสื่อสาร ให้มันสถานการณ์มันดีขึ้นนะคะ เพราะว่าบางคนเนี่ย พูดอะไรออกไปแล้วสถานการณ์มันแย่ลง <laughs> พูดแล้วแบบเฮิร์ตคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้มีงานวิจัยสนับสนุนก่อนนะคะ ว่าเอ๊ะทำไมเราต้องสื่อสารทางบวกนะคะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่ง อันนี้เขาทำการศึกษา ระหว่างครูกับนักเรียนนะคะ เขาพบว่าการใช้พฤติกรรมการสื่อสารที่เป็นทางบวก คือให้ครูเนี่ยนะคะ สื่อสารทางบวกกับนักเรียน อย่างเช่น แสดงความห่วงใยนะคะ มีความชัดเจนในการสื่อสารนะคะ แล้วก็ สร้าง ความสัมพันธ์ที่ดีระหว่างครูกับนักเรียน สิ่งเหล่านี้ค่ะมันจะช่วยส่งเสริมผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนและความสำเร็จของนักเรียนได้อย่างมีนัยสำคัญค่ะ เห็นไหมคะ มาดูงานวิจัยอีกชิ้นหนึ่ง อันนี้เอาแบบหยิบตัวอย่างมาแล้วกันนะคะ มีงานวิจัยชิ้นหนึ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารในที่ทำงานค่ะ เขาพบว่าการสื่อสารที่เปิดเผยและมีความเห็นอกเห็นใจในที่ทำงาน มันจะช่วยลดความเครียด โอ้ อันนี้ดีมาก บางคนนี่สื่อสารในองค์กร คุยกับเพื่อนร่วมงานเนี่ยยิ่งพูดยิ่งเครียด <laughs> นะคะ แต่ถ้าเราสื่อสารนั้นในงานวิจัยว่าถ้าเราสื่อสารแบบเห็นอกเห็นใจจะช่วยลดความเครียด จะช่วยส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีของพนักงานนะคะ แล้วก็ สร้างสภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อความร่วมมือและการเรียนรู้ในองค์กร โอ้ อันนี้เยี่ยมมากเลยนะคะ ทีนี้มาดูด้านสุขภาพบ้าง อันนี้ก็ดีเหมือนกันนะคะ เขาก็ ระบุว่าการสื่อสารที่มีคุณภาพระหว่างผู้ให้บริการนะคะ ก็คือพวกหมอพยาบาล บุคลากรทางการแพทย์นะคะ แล้วก็ผู้ป่วย มีความสัมพันธ์กับผลลัพธ์ด้านสุขภาพที่ดีขึ้น โอ้ อันนี้แน่นอนนะ อย่างเช่นผู้ป่วยพึงพอใจเพิ่มมากขึ้นนะคะ อารมณ์ดีขึ้น แล้วก็ ผู้ป่วยก็ปฏิบัติตามคำแนะนำทางการแพทย์ได้นะคะ ซึ่งอันเนี้ยแหมใครๆก็อยากให้คนพูดดี ให้กำลังใจ ห่วงใย ดูแลอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทีนี้เอาแค่นี้ก็พอนะประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมา ฝึกการสื่อสารเชิงบวก ได้อย่างไรนะคะ ภาษาอังกฤษของการสื่อสารเชิงบวกก็คือ positive communication นะคะ ก็จะเป็นทักษะที่จะช่วยให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพมากขึ้นค่ะนะคะ แล้วสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่ดีในทุกบริบท นะ ไม่ว่าจะเป็นในที่ทำงาน ในครอบครัวนะคะ หรือในสังคมค่ะ แต่ทีเนี้ยเราต้องบางคนเนี่ยก็จะบอกว่า โอ้ไอ้พวก พูดบวก เป็นพวกไม่จริงใจอะไรอย่างเงี้ย เราอย่าไปตัดสินแบบนั้นค่ะ คนพูดดี พูดเพราะ พูดหวานก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนไม่จริงใจนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เราต้องไม่คิดเรื่องแบบนี้ค่ะนะคะ ทีนี้อาจารย์ให้เทคนิคละกันนะคะ เทคนิคว่าเราจะฝึกการสื่อสารเชิงบวกได้อย่างไร ก่อนอื่นเราต้องตรวจตัวเองก่อนเลยค่ะว่าเราเนี่ย มีวิธีการพูดแบบไหน ลองนึกถึง หน้าของ ลูกน้องเรา เราพูดยังไงกับลูกน้อง เราพูดคำไหนบ่อยๆ เรานึกย้อนภาษากายของเราที่เวลาที่เราอยู่ต่อหน้าลูกน้องสิคะ หรือเราพูดยังไงกับหัวหน้า เรามีพฤติกรรมยังไง เรามีสีหน้าแววตายังไง อาจารย์ว่าเงี้ยต้องนึกให้ออกก่อนนะคะ เรามีคำคำไหนไหมที่เรามักจะพูดติดปาก ซึ่งคำพูดติดปากของเราบางทีมันอาจจะไปทำให้คนไม่พอใจ สมัยสาวๆอาจารย์ชอบพูดกันว่าเข้าใจไหมเข้าใจไหมอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งบางคนก็ไปตีความว่าเหมือนเราไปดูถูกเขา แต่จริงๆอาจารย์แค่ต้องการจะทำให้แน่ใจว่าเหมือนเราเข้าใจตรงกันนะ อะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เขาคิดลบเขาก็จะคิดว่า เอ้ยฉันไม่ได้โง่ เรื่องแค่นี้ฉันเข้าใจ เห็นไหม แค่นี้มันก็ไม่มีสัมพันธภาพที่ดีต่อกันแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นตรวจตัวเองเรื่องแบบนี้ก่อน เรื่องภาษาพูดภาษากายของเราก่อนนะคะ และทีเนี้ยเราตัดสินใจที่เราอยากจะปรับปรุงการสื่อสารของเราละ แล้วเราอยากจะเป็นคนที่มีวิธีการสื่อสารทางบวก เราก็ต้องฝึก ที่จะใช้ภาษาที่แสดงความเคารพ ให้เกียรติและเห็นคุณค่านะคะกับผู้ฟังของเรานะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่พูดอะไรที่เชิงลบ อย่างเช่นสมมติว่าลูกน้องเราทำผิดนะคะ หรือเพื่อนเราทำอะไรพลาด เราก็จะบอกฮะ ผิดอีกแล้วมะผิดอีกแล้วว่าแล้วอันนี้ไม่เอานะคะให้เราใช้คำพูดแบบสร้างสรรค์ ให้สถานการณ์มันดีขึ้นให้สถานการณ์ในหัวใจของคนที่เขาทำผิดพลาดอ่ะมันดีขึ้นนะคะอย่างเช่นลองมาดูกันอีกมุมนึงไหม พี่เข้าใจนะว่าน้องมีเหตุผลในการทำแบบนี้ อะไรอย่างเงี้ยนะคะนี่เป็นตัวอย่าง นอกจากฝึกพูดอย่างที่อาจารย์ยกตัวอย่างมาแล้วว่าเราจะไม่พูดคำทางลบต้องคิดนะเพราะฉะนั้นเราต้องใช้คำพูดเชิงสร้างสรรค์ นอกจากนั้นแล้วเนี่ยต้องฟัง ซึ่งฟังเนี่ยเราทำมาหลายแบบฝึกหัดแล้วนะคะหลายวันแล้วนะฟังแบบไม่ขัดจังหวะแล้วให้ ในขณะที่ฟัง ให้แสดงออกด้วยภาษากายอย่างเช่นมีการพยักหน้า สบตา นะคะบางคนพอเราฟังเนี่ยจะกดปากกาก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กอันนี้มันแสดงความเบื่อนะคะหรือบางคนระหว่างฟังก็แคะนะตระกูลแคะมาเลยนะคะหรือถูมือหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันเป็นการแสดงว่าเราไม่ค่อยสนใจเท่าที่ควรนะคะเพราะฉะนั้นแสดงออกทางภาษากายนะก็พยักหน้า สบตาหรืออาจจะมีการจดนิดหน่อยเวลาในที่ประชุมก็ยังได้เลยนะคะเสร็จแล้วเนี่ยทวนนะอาจจะมีการทวนความเข้าใจว่าเหมือนเราเข้าใจตรงกันคุณหมายความว่า จุดๆๆใช่ไหมอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่สุภาพนะอาจารย์ว่าน้ำเสียงที่พูดก็จำเป็น อาจารย์ว่าถ้าทำได้อะเราลอง อัดคลิปเสียงของเราเวลาที่เรา พูดกับคนอื่นก็ได้นะ แล้วมาฟังว่าเราเนี่ยมีวิธีการพูดยังไงพูดแบบสั่งเกินไปไหมหรือพูดแล้วทำให้คนสับสนเหมือนกันนะจริงๆเราเป็นคนพูดเหมือนจิกกัดคนโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยก็มีนะอันนี้เราจะได้เปลี่ยนแปลงเห็นชัดแล้วจะได้เปลี่ยนแปลงค่ะนะคะ เวลาที่เราพูดกับคนนะคะ เราอาจจะ เปลี่ยน คือใช้ข้อความฉัน ฉันแทนคุณนะคะอย่างเช่นเปลี่ยนจาก คุณทำให้ฉันโกรธ คุณทำให้ฉันโกรธ ให้เปลี่ยนเป็น ฉันรู้สึก ไม่ดีเลยเนาะเมื่อเกิดเหตุการณ์แบบนี้ ถ้าเราบอกว่าคุณทำให้ฉันโกรธนี่เป็นการกล่าวโทษแต่ถ้าคน EQ ดีเขาจะบอกเลยว่าฉันรู้สึกไม่ค่อยดีนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้อันนี้เป็นมุ่งที่ตัวเรานะคะ แล้วก็มีการเขาเรียกว่า ช่วยลดการกล่าวโทษนะคะคือเราจะไม่โทษคนอื่นนะคะแล้วก็จะเปิดโอกาส ให้เกิดการพูดคุย เปิดโอกาส ให้มันมีบทสนทนาที่ เหมือนแก้ปัญหาร่วมกันไม่ใช่แบบทะเลาะกันนะคะ นะ เวลาที่เราจะสื่อสารกับคนเนี่ยก็สำคัญนะคะจะคุยกับใคร ก็จำไว้เลยว่าอย่าคุยตอนที่ อารมณ์เป็นทางลบอะนะคะอารมณ์กำลังร้อนอยู่หรือกำลังรีบอย่างเงี้ยนะคะก็อย่าไปคุยแต่บางคนนะคะเขาจะใช้เวลาตอนรีบเนี่ยสมมติว่าพวกขายประกันนะจะมาใช้เวลาตอนรีบให้เราเซ็นอะไรเร็วๆอย่างเงี้ยนะอันนี้เป็นจิตวิทยาที่ใจร้ายมากนะคะเพราะฉะนั้นเลือกเวลาอย่าคุยกับคนตอนที่อารมณ์ร้อนยังไม่สบายใจอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลือกเวลานิดหนึ่งนะคะคุยตอนที่เขาปกติอะค่ะนะคะ แล้วก็ เวลาที่พร้อมที่เราพร้อมจะเปิดใจนะคะเพื่อจะทำให้สถานการณ์มันไปต่อได้ทำให้สถานการณ์มันดีขึ้นได้เหมือนกันค่ะเหมือนกำลังโกรธกับแฟนอย่างเงี้ยบางคนก็ต้องไปเคลียร์กับแฟนในขณะที่แฟนกำลังโมโหไม่มีประโยชน์ค่ะมันตีกันเปล่าๆนะคะ ทีนี้ ต่อมานะคะเราก็จะมาแสดง ความรู้สึก แล้วก็ความต้องการอย่างชัดเจน เหมือนมันมีเป้าหมายในการสื่อสารอะสมมติว่าสื่อสารเนี่ยเพื่ออยากจะให้งานมันเป็นแบบเนี้ย ตรงตามเป้าหมายที่กำหนดไว้ เราพูดให้ตรงประเด็นเราพูดให้จริงใจอย่าพูดเป็นแบบพูดจริงล้อเล่นหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะหรือพูดแล้วแบบคือพูดแล้วชมแต่มันก็เหมือนชมไม่จริงอะไรอย่างเงี้ยนะคะอย่างเช่นแหมเธอเก่งเหลือเกินอะไรอย่างเงี้ยก็คือพี่ชื่นชมว่าน้องทำอันเนี้ยได้ดีนะคะชมคือชมค่ะแต่พอพูดแล้วอยากให้ลูกน้องหรือให้เพื่อนร่วมงานของเราหรือทีมงานของเราหรือลูกของเรารู้สึกกำกวมว่าตกลงนี้ ชม หรือกำลังถูกประชดประชันนะคะพูดให้ตรงประเด็นจริงใจสุภาพนะคะ อย่างเช่น ฉันต้องการความช่วยเหลือในโปรเจกต์นี้นะ ตอนนี้ฉันรู้สึกว่า เหมือนฉัน ถูกกดดันอยู่คนเดียวอะอาจารย์ว่าอันนี้คือตรง สุภาพด้วยแล้วก็บอกเลยว่าต้องการความช่วยเหลือนะคะแต่ถ้าเราบอกว่าฉันทำอยู่คนเดียวไม่มีใครสักคนมาช่วยฉันเลย <laughs> อะไรอย่างเงี้ยมันก็เหมือนแค่บ่นอะนะคะ มันก็ไม่ได้บอกว่าบางคนก็บอกโอ้ก็เห็นอารมณ์ไม่ดีประมาณนี้ใครจะอยากเข้าไปช่วยเห็นไหมฮะมันตีความกันได้หลายอย่างเพราะฉะนั้นเวลาสื่อสารนะคะ พูดให้ตรงประเด็นพูดในสิ่งที่เราต้องการสุภาพและจริงใจนะคะ เวลาถ้าเราต้องการจะชมใคร ให้ชมอย่างจริงใจ สีหน้าแววตา อันนี้เวลาจะชมใครคนที่ชมไม่เป็นให้ฝึกหน้ากระจก ช่วงแรกอาจจะต้องดูเหมือนมีสคริปต์มีอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์เข้าใจ แต่ว่าพอทำแล้วทำเป็นนิสัยมันจะออกมาจากตัวเราเลยถ้าเราทำเป็นประจำนะคะนะเราลองดูนะคะ การชื่นชมคนอื่นเนี่ยมันช่วยสร้างบรรยากาศทางบวก เวลาทำงานอย่างเงี้ยในที่ประชุมมีการชมกันอย่างเงี้ยนะคะ นะในที่ทำงานเราชื่นชมกันแต่ก็ไม่ได้ชมแบบจนแบบ โอ้ยเกินจริงชมคือชมแบบจริงๆและเคล็ดลับในการชมนะคะ ชมให้คนอื่นเขาได้ยิน เวลาตำหนิคนเนี่ยไปคุยกันแบบ2คนนะว่าอยากให้ปรับปรุงเรื่องนี้นะแต่ถ้าจะชมชื่นชมคนอาจารย์ว่าคุยต่อหน้าคนเยอะๆเนี่ยมันคนก็รู้สึกดีนะคะ ทีนี้ เวลาที่เรากำลังอยู่ใน ภารกิจการสื่อสารทางบวกแล้วถ้าเรารู้สึกเอ้ยชักโมโห มันก็ต้องเกิดขึ้นได้อะนะแล้วก็ต้องรู้จักการควบคุมอารมณ์ตัวเองนะคะเวลาถ้าเราโมโหหงุดหงิดเนี่ย เราอย่าเพิ่งสื่อสารใดๆบางคนโอ้ฉันไม่พูดสักคำแต่ฉันพิมพ์ไปยาวเลยนะพิมพ์โอ้ตำหนิไปยาวเลยไม่เอานะคะก็ สงบ รู้สึก อารมณ์เป็นปกติแล้วค่อยสื่อสารนะคะ หรือถ้าสมมุติว่า มันจำเป็นมากเลยที่คนแบบรอคำตอบจากเราในที่ประชุมไม่พูดก็ไม่ได้อย่างเงี้ยให้หายใจก่อนหายใจเรียกสติคือหายใจเข้าลึกๆหายใจออกช้าๆแล้วค่อยพูดหรือนับ1ถึง10แล้วก็บอกกับตัวเองว่า พูด ดีๆ มีเหตุผล หรือพูดดีอย่างมี EQ แล้วก็บอกกับตัวเองว่าฉันคือนักสื่อสารทางบวกนี่พูดในใจหมดเลยนะคะแล้วก็พูดค่ะนะคะ ก็สิ่งที่ควรจะต้องทำเลยนะคะอาจารย์แนะนำให้ ฝึกสถานการณ์จำลองนะคะ ลองนึกดูนึกสถานการณ์จำลองแล้วก็ลองดูว่าเราจะพูดยังไงสมมุติสถานการณ์ขึ้นมาแล้วก็ฝึกพูดให้ชัดเจนว่านี่เราต้องการแบบนี้แล้วก็ฝึกที่จะให้มันเป็นทางบวกนะคะ แล้วก็อาจจะขอความคิดเห็นจากคนอื่นก็ได้ส่งมาให้อาจารย์ดูก็ได้ส่งคลิปมาให้อาจารย์ดูได้นะคะหรืออาจจะเขียนสคริปต์มาก่อนแล้วให้อาจารย์ช่วยดูให้อาจารย์ก็ยินดีเลยนะคะเนี่ย เห็นไหมไม่ยากหรอก ลองทำเถอะค่ะอาจารย์บอกเลยว่า มันเป็นบุญนะ <laughs> เนี่ยนะคะมันเป็นแบบคือมันเป็นคำพูดที่ทำให้คนสบายใจ ไปต่อได้ให้กำลังใจเขาอาจารย์ว่านี่คือการทำความดีอย่างหนึ่งเลยนะคะ นะ ก็ฝากไว้นะคะนะ ทิ้งท้ายว่าคำแบบนี้ คนอยากฟังนะคุณทำได้ดีมากเลย ชอบ พี่ชอบความคิดนี้ของน้องนะ เอ้ยคุณเป็นคนเก่งนะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนที่มีความสามารถนะ ขอบคุณมากๆที่ช่วยเหลือ แล้วก็ ขอบคุณนะคะขอบคุณจากใจเลยที่ ติดตามฟังอาจารย์นะคะ <laughs> นะแหมขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนี้เราก็ถือว่าปฏิบัติภารกิจร่วมกันแหละวันที่26แล้วนะคะเอาละค่ะก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับการเรียนรู้นะคะ ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ